ร่างที่สูงใหญ่ ใบหน้าที่ไร้อารมณ์ undead ที่ยังคงทำหน้าที่ต่อไป ไหล่ที่กว้างแสดงถึงภาระอันหนักอึ้งที่ต้องคอยแบกรับ อำนาจที่มากล้นและพลังที่สุดจะหยั่งถึง พร้อมทั้งบริวารที่คอยเชื่อฟังและไว้วางใจ ใช่แล้วครับ ท่านไอซ์อูนโกโคไตวันโกเอ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ Laboratory of Probationem นำทางโดยผม Direlore คำเตือน คลิปนี้มีเนื้อหา spoil สำหรับบท final เป็นการแจ้งเตือนสำหรับคนที่ยังอ่านไม่จบ หากใครต้องการรับอรรถรสที่แท้จริง แนะนำให้ปิดไปก่อนได้เลยนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาทำความรู้จักกับบุคคลปริศนาที่ปรากฏตัวมาในบท final ช่วงแรกๆ ผู้ชี้นำสีสันและเป็นตัวละครสำคัญมากเป็นอย่างยิ่ง เพรนาเฟส Phrenapates หรือ Phrenapates โดยเราจะมาเริ่มจากชื่อของเขากันก่อนดีกว่า ชื่อจริงของเขาขึ้นอยู่กับผู้เล่นจะตั้งให้ยังไงสำหรับตัวผมแล้วตัวละครนี้ก็ชื่อว่าดีเรเซนเซนั่นแหละ ส่วนชื่อที่ถูกเรียกขานนั้นมาจากคำภาษากรีก Phrenapates ส่วนการออกเสียงที่แตกต่างออกไปนั้นก็ขึ้นอยู่กับภาษานั้นๆ ซึ่งรวมๆแล้วมันแปลว่าผู้หลอกลวง ซึ่งผมจะมาเล่าที่มาครับว่าทำไม Phrenapates จากพจนานุกรมคำศัพท์ภาษากรีกพันธสัญญาเดิมและใหม่ Phrenapates ประกอบขึ้นจากคำว่าฟริน มั้งคำนี้ใช้ในเชิงปรัชญาภาษากรีกโบราณจะหมายถึงความคิดจิตใจที่คิดไตร่ตรอง รวมเข้ากับคำว่าอพาทาวอพาไทอพาเต้ หลายคำเรียกเหลือเกินวะ มาจากตำนานของกรีกจากชื่ออพาเต้ ซึ่งเป็นจิตวิญญาณแห่งการหลอกลวง ฉ้อโกง และความรู้สึกผิด ลูกสาวของเอเรบัส ตัวตนแห่งความมืด และนิกซ์ ตัวตนแห่งยามราตรี ว่ากันว่าอพาเต้ยังเป็นหนึ่งในความชั่วร้ายที่รอดพ้นจากกล่องแพนโดรา ดังนั้นแล้วเฟรนอพาเต้ Phrenapates จะมีความหมายประกอบกันจากการหลอกลวงและจิตใจนึกคิด เป็นผู้หลอกลวงจิตใจ หรือผู้ทำให้จิตใจหลงทาง แทนที่จะนำมนุษย์ไปสู่ความจริง กลับพาพวกเขาออกไปจากความเป็นจริงที่เป็นอยู่ การจงใจทำให้ผู้อื่นเชื่อในสิ่งที่ไม่เป็นจริง พวกเขาทำให้ผู้อื่นยอมรับว่าความจริงหรือสิ่งที่ถูกต้องเป็นสิ่งที่เป็นเท็จ ในแวดวงคริสตจักรนะครับ คนเหล่านี้ปลอมตัวเป็นผู้ที่มีความเชื่อและเป็นผู้สอนหลักความจริง และก็ทำหน้าที่เป็นผู้เผยแพร่ความเท็จ หรือเป็นครูที่จอมปลอม เปาโลผู้รับใช้ของพระเจ้าและอัครสาวกของพระเยซูคริสต์เขียนถึงทิโมธีตัวแทนของเขาต่อคริสตจักรที่เมืองเอเฟซัส จากใน สอง ทิโมธีบทที่ สาม วรรคที่ สิบสองถึงสิบสี่ ถ้าให้แปลนะครับ แท้จริงทุกคนที่ตั้งใจจะดำเนินชีวิตตามทางของพระเจ้าในพระเยซูคริสต์จะถูกข่มเหง ในขณะที่คนชั่วและคนเจ้าเล่ห์จะเลวลงกว่าเก่า อีกทั้งยังล่อลวงคนอื่นและถูกคนอื่นล่อลวงด้วย แต่ท่านจงดำเนินต่อไปในสิ่งที่ได้เรียนรู้และเชื่ออย่างมั่นคง และท่านจะรู้ว่าท่านเรียนมาจากใคร ข้อมูลในส่วนนี้จะทำให้เราเห็นว่ามีคนจำพวกนี้ถูกกล่าวถึงเอาไว้ แม้จะไม่ได้ใช้คำว่า Phrenapates ก็ตาม ต่อมาคำคำนี้ได้ปรากฏอยู่ที่ตีทัสบทที่หนึ่งวรรคที่สิบ บทงานของตีทัสที่เกาะคริสต์เนื่องด้วยความเชื่อของผู้ที่พระเจ้าได้ทรงเลือกสรรเอาไว้ และให้รู้จักความจริงตามทางของพระเจ้า เปาโลประกาศตามพระบัญชาของพระเจ้าพระผู้ช่วยให้รอด ในวรรคที่สิบความว่า เพราะว่ามีคนเป็นอันมากที่ดื้อกระด้างพูดมากไม่เป็นสาระและหลอกลวง โดยเฉพาะบรรดาผู้ที่เข้าสุนัต No offense นะครับ อันนี้ผมอ่านตามนี้เฉยๆนะ เราแค่ดูกันเป็นข้อมูลไปนะครับ Don't take it seriously โอเค จะเห็นว่าผู้หลอกลวงในภาษากรีกคือคำว่า Phrenapates ซึ่งถูกนำมาแปลเป็นไบเบิลในเวอร์ชันภาษาอังกฤษเป็นคำว่า deception หรือ deceivers จากในรูปภาพที่ถอดจากภาษากรีก แต่ก็มีใจความหลักคือคือกัน นั่นจึงมีความเป็นไปได้มากว่ามันคือจุดตั้งต้นของชื่อ Phrenapates นั่นเอง จริงๆแล้วก็ยังมีการกล่าวถึงบุคคลที่เป็นผู้หลอกลวงอีกเยอะนะครับ แต่ที่ผมยกมาเป็นตัวอย่างที่อธิบายได้ง่ายที่สุด ต่อกันด้วยลักษณะภายนอกนะครับ การออกแบบ Phrenapates ยอมรับเลยครับว่าในตอนแรกที่ปรากฏตัวออกมา ผมนี่ด่าในไลฟ์ไปเยอะมาก เพราะถ้าเทียบกับตัวละครที่ไม่ใช่มนุษย์มนาเหมือนกันอย่างเหล่าเกมาเทียแล้ว ไอ้พวกนั้นเนี่ยมันเท่กว่าเยอะ แต่ก็เอานะครับ เวลาผ่านไปผมก็ชินกับมันไปซะแล้ว สภาพภายนอกของ Phrenapates แม้จะสวมหน้ากากสีขาว ถ้าหากดูใกล้ๆเราจะสังเกตเห็นว่ามือของเขาจะถูกพันด้วยผ้า ซึ่งลักษณะเหล่านี้ดูแล้วมันก็คือมัมมี่ดีๆนี่เอง เมื่อพิจารณาดูแล้วเหล่านักเรียนใน Blue Archive นั้นก็มี reference หลายๆอย่างมาจากพวกเทพหรือพวกปีศาจ และเมื่อดูจากคนใกล้ตัวของ Phrenapates อย่างชิโรโกะที่มีความเชื่อมโยงกับเทพอนูบิส ก็ทำให้เราคิดกันได้เล่นๆนะครับว่านี่อาจจะเป็นหนึ่งปัจจัยที่ทำให้เขาอยู่ในสภาพนี้หรือเปล่า หรืออาจจะเป็นแค่เรื่องบังเอิญก็ได้ ลักษณะนิสัย แต่สำหรับตัวละครนี้นิสัยของเขาก็เหมือนกับเซนเซในไทม์ไลน์ของเราทุกประการ เพียงแต่อยู่ในเส้นเวลาที่เหตุการณ์นั้นมันเลวร้ายยิ่งกว่า จากด้วยชื่อของเขาที่หมายถึงผู้หลอกลวง ถ้าหากเราเล่นจนจบแล้วเราก็จะได้รู้เลยว่าเขาคนนี้หลอกลวงได้แม้แต่กระทั่งเหล่านักบวชนิรนาม ที่เขาทำไปนั้นไม่ได้เป็นการถูกบงการโดยสีสัน กลับกันแล้วเขาต่างหากที่ใช้ประโยชน์จากสิ่งนั้น ต่อกันด้วยลูกเล่นและความสามารถ จากในบทที่สามของตอนสุดท้ายนะครับ เราจะเห็นได้ว่า Phrenapates ก็มี System Chest เป็นของตัวเอง แต่ว่ามีรอยกระสุนสามนัดอยู่ที่หน้าจอ ซึ่งมันโดนยิงจริงครับ แต่ว่ามันไม่ทะลุ จะเห็นได้ว่าด้านหลังนั้นเนี่ยไม่ได้มีรอยอะไรเลยครับ ผมก็เลยแซวไปในไลฟ์เหมือนกันนะครับว่า iPad มึงกันกระสุนใช่ไหมเนี่ย ยี่ห้ออะไรวะ ซึ่งการใช้งาน System Chest ของเขาก็จำเป็นจะต้องมีรหัสเช่นเดียวกัน แต่ว่ารหัสนั้นได้มีการสลับคำเล็กน้อยแตกต่างไปจากเซนเซในไทม์ไลน์หลักที่เราเล่น จากความเศร้าโศกของเจริโกและกฎเก่าทั้งเจ็ดกลายเป็นเสียงคร่ำครวญทั้งเจ็ดและกฎเก่าของเจริโก นี่เป็นการสื่อว่าเป็นรูปแบบในอีกไทม์ไลน์หนึ่งที่รหัสมีการเปลี่ยนแปลง ส่วนจะเปลี่ยนด้วยสาเหตุอะไรนั้น อันนี้ก็ไม่ได้มีให้เราได้รู้อย่างแน่ชัด และตัวของเขาเองก็ยังมีสิ่งนั้นนะครับ สิ่งที่ทรงพลังที่สุดที่เราครอบครองอยู่ บัตรผู้ใหญ่นั่นเอง แต่อันนี้จะเอาไปพูดถึงในส่วนของการกล่าวถึงในเนื้อเรื่องแทนนะครับ และแน่นอนว่าเขาก็มีการวางแผนระดับที่เกมาเทียนั้นตามไม่ทัน ในเนื้อเรื่องของบท Final นะครับ สูทดำได้พูดว่าต่อจากนี้ศัตรูตัวฉกาจที่เราจำเป็นจะต้องเผชิญ นั่นคือผู้นำทางของสีสันที่เทพแห่งความตายพามาด้วย สาเหตุที่สีสันเข้าโจมตีเกมาเทียโดยใช้เทพอนูบิส อาจเป็นเพราะต้องการแย่งความลับและผลการทดลองที่มีอยู่ ทั้งเดกาเกมาตอน มิเมซิส สหพันธ์นักบุญ ห้องสมุดอนันต์แห่งเรื่องลึกลับ พลังของเทพไร้นาม ตลอดจนถึงความสามารถของเหล่าผู้พิทักษ์นิรนาม ผู้นำทางสีสันได้สิ่งเหล่านั้นไปทั้งหมด และเขาคนนั้นก็คือ Phrenapates เขาใช้สิ่งเหล่านั้นในการเป็นผู้พิทักษ์แซงตัมทาวเวอร์ทั้งหกที่สร้างขึ้นมา และการจัดการการวางแผนการเตรียมพร้อมต่างๆล้วนเป็นทักษะในตัวเขาทั้งสิ้น เป็นศัตรูตัวฉกาจที่สุดที่เราได้เคยพบเจอ การปรากฏตัวในเนื้อเรื่อง ก่อนหน้านี้เขาจะโผล่มาวับวับแวมแวมในการพาตัวชิโรโกะไทม์ไลน์ของเราไปในช่วงแรก และก็มีการกล่าวถึงเล็กน้อยจนกระทั่งในบทที่สามของ Final เขาปรากฏตัวขึ้นที่ใจกลางเรือแอตราฮาซิสบนบัลลังก์แห่งนารามซิน ชิโรโกะฝั่งเราได้พยายามเข้าไปโจมตีเขา แต่เขาก็ใช้ System Chess ของตัวเอง เข้ารหัสและเปิดใช้งานอาโรนาและหลังจากนั้นไม่นานนะครับชิโรโกะร่างเทอร์เรอร์ก็ปรากฏตัวขึ้นเบื้องหลังของเขา จากคำพูดของอาโรนาฝั่งนั้นนะครับ ซึ่งผมจะขอเรียกว่าพลาน่านับจากนี้นะ ที่ในตอนที่เพิ่งเจอกันเป็นครั้งแรกนะครับ เธอจะได้เผยถึงสาเหตุการที่เธอมีตัวตนที่สามารถมองเห็นได้โดยคนทั่วไป และพูดถึงเรื่องบัลลังก์แห่งนารามซิน พื้นที่แห่งความสับสนที่มิติและเวลาผสมปนเปกันอยู่ เธอได้กล่าวว่าเธอมีหน้าที่สนับสนุนเซนเซ ผู้เป็นเจ้าของ System Chess และอาโรนาฝั่งเรานะครับก็สามารถตรวจสอบข้อมูลทางชีวภาพของ Phrenapates ได้ หากไม่นับรูปร่างภายนอกแล้วนะครับ แม้ว่าทุกอย่างจะเหมือนกัน แต่สิ่งที่แตกต่างออกไปก็คือ เขาไม่มีชีวิตอยู่อีกต่อไปแล้ว และชิโรโกะเทอร์เรอร์นะครับก็เป็นคนเปิดเผยว่าเธอเองเนี่ยแหละที่เป็นคนปลิดชีวิตเขาด้วยน้ำมือของเธอเอง เอาจริงๆมันก็ไม่ใช่เพราะหนูนะลูก และหลังจากนั้นนะครับเซนเซทางฝั่งของเธอก็กลายเป็นผู้นำทางสีสัน และเมื่อเกิดการต่อสู้ขึ้นนะครับ รวมทั้งนักเรียนคนอื่นสามารถหลุดออกจากการแฮกของเรือแอทราฮาซิสได้แล้ว ทางฝั่งสีสันก็กำลังจะเข้าสู้กับทางไทม์ไลน์หลัก เพราะว่าถ้าหากตัวเซนเซหายไปแล้วก็จะไม่มีอะไรมาขัดขวางแผนการได้อีก ชิโรโกะเทอร์เลอร์บอกว่าแม้กล่อง System Chess จะเหมือนกัน แต่ประสบการณ์ของชิโรโกะของทั้งสองฝั่งนั้นต่างกัน และเซนเซฝั่งเรานะครับก็ดึงบัตรผู้ใหญ่ออกมา แต่อีกฝั่งก็มีมันเช่นกัน จนเกิดเป็นการปะทะกันระหว่างบัตรผู้ใหญ่และบัตรผู้ใหญ่ ปฏิบัติการศึกชี้ชะตา Phrenapates ทำไมเขาถึงเป็นแบบนี้ เรื่องราวจะได้เฉลยตัวเองออกมาเมื่อเกิดเหตุการณ์ในฝั่งของโลกคู่ขนาน เซนเซได้รับบาดเจ็บจากการโจมตีของบางฝ่ายและตกอยู่ในอาการโคม่ามาร้อยวัน นักเรียนที่ยังคอยเชื่อมั่นบางคนก็ถึงขั้นเผลอทำใจยอมรับการจากไปของเซนเซแล้ว สถานการณ์เลวร้ายขึ้น ทุกๆอย่างมันเกินการควบคุมไปแล้ว เราจะเห็นความหายนะได้ชัดที่สุดจากทางฝั่งของอาบิดอส ทั้งมีคนหายไป ทั้งคนที่อยู่ในอาการสาหัส และคนที่ฮาโลถูกทำลาย และในช่วงที่จะสิ้นวาระสุดท้ายของชิโรโกะนะครับ เธอก็ได้พบเจอกับเหล่านักบวชนิรนาม สีสันได้ใช้กระบวนการเปลี่ยนให้เธอกลายเป็นรูปแบบเทอร์เรอร์ เทพเจ้าแห่งความตายอนูบิสที่นำชุบชีวิตไปสู่ยมโลก เซนเซได้ฟื้นคืนสติขึ้นมาราวกับปาฏิหาริย์จากอาการโคม่านะครับ เขาหยิบ System Chest และของมีค่าที่อยู่ข้างๆขึ้นมา แม้สภาพจะโรยลาเหมือนคนกำลังจะตาย แต่เขาก็ยังมีปณิธานที่มุ่งมั่นและพยายามจะไปหาลูกศิษย์ของเขาที่กำลังเดินในเส้นทางที่ผิด แต่เซนเซก็ไม่สามารถทำได้สำเร็จ ด้วยความผูกพันนะครับ ชิโรโกะทำได้เพียงยิง System Chest ไปสามนัด แต่เธอก็ไม่สามารถทำใจฆ่าเซนเซของเธอได้ เธอได้แต่โทษตัวเองว่าในตอนนั้นถ้าเธอตายไปซะเฉยได้ก็ดี เรื่องราวแบบนี้มันคงไม่เกิดขึ้น เวลาผ่านไปนะครับ ด้วยสภาพร่างกายที่ร่อแร่อยู่แล้ว แรงพูดก็แทบจะไม่เหลือ แต่ด้วยความมุ่งมั่นที่จะปฏิบัติตามหน้าที่และความรับผิดชอบของเขา ทั้งในฐานะผู้ใหญ่ และฐานะครู ผู้ชี้นำลูกศิษย์ และแล้วนะครับ เซนเซของทางฝั่งนั้นก็ได้พูดประโยคที่ปรากฏขึ้นใน พี วี ที่สี่ แต่ว่าในส่วนของชื่อจะถูกเซ็นเซอร์เอาไว้ ซึ่งเป็นคำพูดจากในตอนนี้นั่นเอง มันไม่ใช่ความผิดของเธอหรอกนะชิโรโกะ อย่าได้ว่าร้ายอะไรตัวเองแบบนั้นเลย อย่าได้ปิดกั้นความปรารถนาที่อยากจะมีความสุข อย่าได้พูดเรื่องที่น่าเศร้าอย่างการไม่อยากมีชีวิตอยู่อีกต่อไป เพื่อที่จะได้หลุดพ้นจากความเจ็บปวดเลยนะ อย่าได้คิดว่าเกิดมาเพื่อทุกข์ทรมาน เรื่องแบบนั้นน่ะมันไม่จริงหรอก ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนคนไหนก็ไม่เห็นจะต้องไปคิดอะไรแบบนั้น ถ้าหากว่าโลกใบนี้ของเราเด็กๆเต็มไปด้วยความเจ็บปวดแล้วล่ะก็ ถ้าหากว่าเหล่าเด็กๆอยากจะจบชีวิตตัวเองลงเพราะเหล่าความทุกข์และความสิ้นหวังพวกนี้แล้วล่ะก็ มันไม่ใช่สิ่งที่เด็กๆควรจะทำ ผู้ที่ผู้ที่รับผิดชอบต่างหากที่ควรจะแบกรับมันเอาไว้ ต่อให้ต้องทำเรื่องที่ไม่น่าให้อภัย ต่อให้จะต้องทำเรื่องที่เลวร้ายขนาดไหนก็ตาม โลกใบนั้นที่นักเรียนจะต้องแบกรับความรับผิดชอบพวกนั้นเอาไว้เนี่ย จะไม่ยอมให้มันมีอยู่หรอกนะ สักวันไม่ว่ายังไงเมื่อเวลานั้นมาถึง มันเป็นหน้าที่ของผู้ใหญ่ที่คอยอยู่เคียงข้างเหล่าเด็กๆ ที่จะต้องแบกรับมันเอาไว้ ความรับผิดชอบนั้นน่ะ ครูจะแบกรับมันเอาไว้เอง อันนี้เป็นแฟกต์เล็กน้อยนะครับ เมื่อสิ้นสุดคำตอบที่ผู้เล่นได้เลือกก่อนที่จะพูดกับชิโรโกะ เกมจะเล่นเพลงพื้นหลัง Blue Archive โอ เอส ที ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซึ่งเพลงประกอบนี้ใช้ชื่อว่า Responsibility ซึ่งแปลว่าความรับผิดชอบนั่นเอง และด้วยเหตุผลบางประการนะครับ สีสันจึงเลือกตัวตนของเขาให้ได้รับพลังและฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้ง แม้ว่าชิโรโกะเธอพยายามจะหยุดยั้งสีสันไม่ให้เซนเซของเธอโดนผลกระทบจากมัน แต่ก็ไม่ทันเสียแล้ว เหล่านักบวชนิรนามที่เฝ้าดูเหตุการณ์นั้นเต็มไปด้วยคำถามว่ามันเกิดเหตุการณ์เหล่านี้ขึ้นได้ยังไง ทางเลือกในฐานะผู้ใหญ่ที่จะรับผิดชอบต่อโลกที่เหล่าเด็กๆต้องทนทุกข์ทรมาน นั่นเป็นสิ่งที่ไม่สามารถเข้าใจได้ในมุมมองของนักบวชนิรนามเหล่านั้น พวกมันจึงเรียกเซนเซคนนี้ว่า The False Sensei Phrenapates อิซุวาริโนะเซนเซ Phrenapates แล้วบอกว่าทางเลือกของเซนเซจะทำให้เขาต้องเสียใจในอนาคต เซนเซจึงตอบกลับว่าอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ ถึงแบบนั้นก็เถอะเพื่อที่จะปกป้องเด็กๆเหล่านั้นในฐานะของผู้ใหญ่ ปกป้องเหล่าลูกศิษย์ในฐานะของอาจารย์ เพื่อบรรลุถึงความรับผิดชอบและบรรลุในหน้าที่ของทั้งสองสิ่งที่เป็นอยู่ ต่อให้จะใช้วิธีไหนหรือต้องแลกด้วยอะไรก็ตาม เขาก็จะทำมัน แล้วเขาก็ได้เริ่มกลายเป็นเพนาพาเทสโดยสมบูรณ์ จุดจบของเขา กลับมาในการต่อสู้ที่ลากยาวนาน ทางฝ่ายของสีสันเป็นฝ่ายที่พ่ายแพ้ แล้วในระหว่างนี้ System Chest ของเขาก็ใช้งานไม่ได้ จึงเป็นโอกาสที่จะโจมตี แม้ว่าเพรนาพาเทสจะถูกระดมยิงด้วยจากปืนของเหล่านักเรียน หรือแม้แต่ปืนใหญ่ทำลายล้างของยานอุลตราฟิซึม เขาก็ยังคงอยู่ ในช่วงนาทีนั้นเป็นช่วงที่เรือแอตราฮาซิสกำลังจะระเบิดตัวเอง และด้วยอุปกรณ์เคลื่อนย้ายนะครับ ซึ่งเป็นหนทางรอดเดียวของทุกคน เซนเซได้ใช้สิ่งนั้นในการเคลื่อนย้ายนักเรียนแต่ละคนลงไปยังคิวทอส แต่เซนเซสังเกตได้ว่าเพรนาพาเทสยังไม่ล้มลง และเหมือนมีอะไรบางอย่างที่ต้องการจะสื่อสารกับเขา ในช่วงเวลานี้ภาพจะย้อนอดีตไปให้เราได้รับรู้ว่าเหตุการณ์ในฝั่งนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้าง ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ผมได้เล่าไปก่อนหน้านี้ พร้อมกับคำพูดสุดท้ายที่จะฝากฝังเอาไว้กับตัวเองในไทม์ไลน์นี้ 生徒たちをよろしくお願いしますได้โปรดดูแลพวกนักเรียนด้วยนะ เซนเซในไทม์ไลน์ของเราได้ยินและตอบรับเจตจำนงสุดท้ายของเพรนาพาเทสสำหรับชิโรโกะเทอร์เรอร์และพราน่านี่คงจะเป็นช่วงเวลาแห่งการอำลาครั้งสุดท้ายสำหรับเพรนาพาเทสนี่ก็คงจะเป็นช่วงเวลาที่เขาสามารถปล่อยวางและโล่งใจ ที่ในวาระสุดท้ายของเขาก็สามารถได้พบเจอกับใครสักคน ที่จะสามารถฝากฝังลูกศิษย์อันล้ำค่าทั้งสองของตนเอาไว้ได้ โดยไม่สนเสียงร้องของเหล่านักเรียนของตัวเองเซนเซในไทม์ไลน์หลักของเราเสียสละการเคลื่อนย้ายให้กับชิโรโกะเทอร์เรอร์ย้ายเธอลงไปด้านล่าง วางแผนให้พราน่าเข้ามาอยู่ใน System Chest ของตัวเอง และเขาจะยังอยู่ที่นี่ เมื่อเห็นว่าลูกศิษย์ที่เหลืออยู่ของตัวเองได้ออกไปจากที่นี่อย่างปลอดภัยแล้วนะครับ ในตัวเกมเราจะสังเกตเห็นได้ว่า เอช พี ของ Phrenapates จะยังไม่หายไปจนกว่าจะเกิดการเคลื่อนย้ายครั้งสุดท้าย เปรียบเสมือนการที่เขายังคงมีเรื่องที่ต้องทำและจะไม่ยอมจากไปไหนจนกว่าความรับผิดชอบสุดท้ายที่เขาจะทำในฐานะครูคนหนึ่งจะสิ้นสุดลง โดยหากสังเกตจากภาพในวาระสุดท้ายของเขานะครับ เราจะได้พบกับนกกระดาษ ซึ่งสามารถเห็นเจ้าสิ่งนี้ได้ใน พี วี ขอบคุณสำหรับการครบรอบ หนึ่ง ปีของเกม Blue Archive และในช็อตอื่นๆอีกด้วยนะครับ ซึ่งนี่ก็อาจจะเป็นการอธิบายนะครับว่าในตอนที่เขาหยิบ System Chest และของมีค่าอย่างอื่นไปด้วยนั้น ของมีค่านั้นก็อาจจะเป็นนกกระดาษตัวนี้ก็ได้ สิ่งที่เป็นตัวแทนของความไว้วางใจจากเหล่านักเรียนที่มอบเอาไว้ เขายังคงพกมันติดตัวไว้เสมอมา เมื่อยานระเบิดนะครับ พลาน่าได้เข้าใจว่า Phrenapates รู้อยู่แล้วว่าตัวเองที่มาถึงจุดนี้ไม่อาจทำสำเร็จได้ แต่ถ้าหากเป็นตัวเองที่หลีกเลี่ยงจุดจบนี้ไปได้ ต่อให้จะเป็นคนที่เลือกตัวเลือกเดียวกันในสถานการณ์แบบเดียวกันก็ตาม เขาคนนั้นก็จะสามารถทำสิ่งเหล่านั้นได้สำเร็จ หลังจากสิ้นสุดทุกเรื่องลงนะครับ เราจะได้รับไอเทมที่เป็นรางวัลนั่นก็คือบัตรผู้ใหญ่ ซึ่งเป็นของ Phrenapates มันจะมีสภาพเสียหายรุนแรงและจะให้เพชรมาเมื่อใช้งาน หลังจากนั้นบัตรนี้จะกลายเป็นขี้เถ้า มีเซนเซที่เล่นเซิร์ฟนอกหลายคนนะครับ กดเจ้าสิ่งนี้ไปโดยไม่ลังเล แต่ก็มีเซนเซหลายๆคนนะครับเลือกที่จะเก็บเจ้าสิ่งนี้เอาไว้เป็นที่ระลึกแด่สหายจากต่างมิติ หรือบางคนก็บอกว่าจะใช้เจ้าสิ่งนี้นะครับในตอนที่มีตู้กาชาของชิราโกะเทอร์เรอร์เข้ามา แม้ว่ามันจะไม่ได้มีอะไรแตกต่างไปจากเดิมมากนะครับ แต่มันก็เป็นสิ่งที่แสดงถึงคุณค่าทางจิตใจ ที่ตัวเกมมอบให้เราผ่านเนื้อเรื่อง และกูก็ร้องไห้ไปหลายครั้งแล้วในตอนเขียนบทและตอนอัดเสียง และนั่นก็คือข้อมูลที่เราพอจะรู้เกี่ยวกับ Phrenapates เซนเซในอีกไทม์ไลน์ผู้คำนึงถึงลูกศิษย์มากกว่าชีวิตตน แล้วก็จะเป็นหนึ่งในตัวละครที่สถิตอยู่ในจิตใจของผู้เล่น Blue Archive ต่อไปนับจากนี้ แล้วก็ไม่ได้ยืนยันซะทีเดียวว่าสิ่งที่ผมพูดทุกอย่างมันจะถูกต้องเสมอไป เพราะฉะนั้นใช้วิจารณญาณในการรับชมและเสพสื่อ และคลิปนี้จะไม่สามารถเกิดขึ้นได้เลยถ้าหากขาดการสนับสนุนจากเหล่าสมาชิก ดี แอล ซี ทุกรุ่นที่ยังคงสนับสนุนกันในทุกวันนี้นะครับ ส่วนผู้ที่ donate ผ่านทาง True Wallet ผมจะเปลี่ยนรูปแบบการนำเสนอเป็นในช่อง Description แทนนะครับ เพราะว่ามันคงไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากอยู่แล้ว สำหรับรายงานการรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับ Phrenapates จาก Blue Archive คงต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อน หากมีคำถามใดที่ผมไม่ได้ไขข้อสงสัยหรือหากมีข้อผิดพลาดประการใดก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมจะนำข้อมูลลงบันทึก และจะนำไปใช้อ้างอิงในอนาคตครับผม ในตอนนี้คือผม Direlore คงต้องขอตัวไปก่อน ถ้าหากเสียงมาดูอู้อี้ก็รู้ไว้นะครับว่ากูร้องไห้มา สวัสดีครับ